English on tour.
ร่วม on tour โดย Isuzu Mu X
คุณรู้หรือไม่ว่าเพลงประจำอาเซียนคือเพลงอะไร
แอนเนสค่อยมาเที่ยวเมืองไทยเท่านี้ค่อยอยากได้เครื่องที่ระลึกเมือบ้านนำ เครื่องที่ระลึก ในภาษาลาวแปลว่าของที่ระลึกครับ
ชลชาติเหมือนรู้เลยนะจ๊ะว่าเน็ตเตรียมของฝากมาให้
นี่ค่ะ It's a Thai souvenir from me.
ถ้าเราอยากที่จะสร้างความประทับใจให้กับเพื่อนชาวต่างชาติ โดยการให้ของที่ระลึกเนี่ย ต้องพูดแบบนี้ค่ะ
It's a Thai souvenir from me.
นี่เป็นของที่ระลึกไทยจากฉันค่ะ
It's a Thai souvenir from me.
ขอบใจหลายๆมื้อนี้ค่อยม่วนหลาย คำว่าม่วนหลายในภาษาลาวหมายถึงผมสนุกมากครับ
เหรอคะ งั้นต้องมาใหม่นะคะ Please come back again.
มาแน่นอน
ปะค่ะเดี๋ยวอันไปส่ง
เพลงประจำอาเซียนนี้ชื่อว่า The ASEAN Way ซึ่งเป็นผลงานจากประเทศไทยค่ะ
ขอขอบคุณ Isuzu สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ